ลำพูนเนี่ย มาฟื้นบ้านฟื้นเมือง ฟื้นบ้านแปลงเมืองใหม่ ก็เลยกลายเป็นว่าเอาชุมชนคนบ้านธิ บ้านทา ป่าซาง บ้านโฮ่ง
บ้านธิ บ้านแม่
เนี่ย เอามาอยู่เชียงแสน
ครับ
นะ มันจะไม่เหลือเลย เพราะนั้น พอคนเหล่านี้มาอยู่เชียงแสนปุ๊บ ไม่มีที่ทำกิน เพราะว่ามีแต่โบราณสถาน
ก็ต้องออกไปตางนอก
ข้ามฝั่งมา
เออ ไปปุ้น ไปตางปุ้น
นะ สายสกุลทางแม่ผมเนี่ย พากันข้ามอยู่ต้นผึ้ง
อ๋อ ต้นผึ้ง
ต้นผึ้ง
ตรงนี้ ต้นผึ้ง
ภาษาเหนือเนี่ยต้นเผิ้ง
ต้นเผิ้ง ต้นเผิ้ง
ต้นเผิ้งนะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ขึ้นไปอยู่บ้านกวางที่เป็นในคิงโรมันอยู่นี้
ครับ
นะ อีกส่วนหนึ่งก็หนีขึ้นไปอยู่บ้านบุญเรืองไปต่ออีกสัก 2-3 โล
ครับ
อยู่แล้วไม่ไหว บางส่วนก็หนีกลับ
ครับ
ข้ามน้ำโขงมาทางฝั่งตะวันตก อยู่บ้านโป่ง แล้วก็ขยับขยายเลื่อนไปตามลำน้ำฮวก น้ำรวกนะ พวกนี้ที่เหลือในนี้ไม่ข้ามไป ก็ย้อนไปตามลำน้ำคำ หาที่อยู่ มีที่ทำกิน มีที่ราบเยอะก็ไปบุกไปเบิกเอาที่ไร่ที่นา นี่แหละบรรพบุรุษของอาจารย์นี่แหละ ไปอยู่ที่ป่าถ่อน
ศรีดอนมูล
แล้วพอไปเห็นที่ทำมาหากินดี ก็ตามเอามาอย่างที่พูดเมื่อกี้ว่าไปตามเอาญาติพี่น้องมา มันจะมีสองรุ่นใหญ่ รุ่นแรกคือบังคับมา
ครับ
อันนั้นคือรัชกาลที่ 5 แล้วก็แหมอันสงครามโลกครั้งที่สอง
ที่สองนี่มาทีหลังละ
ใช่ ใช่
หลังจากเสร็จสงครามนี่มาอีกรุ่นหนึ่งนะ เป็นรุ่นที่สามด้วยซ้ำไปนะ เพราะฉะนั้นแล้ว พวกที่ลำพูนที่พามาสมัย ร.5 เนี่ย ส่วนใหญ่มาจากคนลื้อ ลื้อเมืองยอง เมืองยองเนี่ยคือเมืองหนึ่งของพม่า อยู่ติดลำน้ำโขงนะ เพราะว่าเจ้าฟ้าเมืองยองเนี่ยกบฏต่อเจ้ากรุงธนบุรี กบฏต่อกรุงทางสยามเรานี่นะ เลยส่งเจ้ากาวิละและพญาจ่าบ้านไปปราบ ปราบแล้วก็กวาดต้อนเข้ามาแล้ว สมัยนั้นเรียกว่าเก็บผักใส่ข้า
เจ้า
เก็บข้าใส่เมือง
อันนี้ถ้าไปอ่านอาจารย์แสวงมา